สวัสดีครับเพื่อนทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม AVA กันนะครับออนไลน์ครับแล้วเราวันนี้เราก็จะมาฆ่าไก่กันครับ ด่านมีดครับ รบดาบ แล้วก็มาดูกันมันเกิดอะไรขึ้นกับไก่แล้ววิ่งทอยมันกากดับไปกากดับไป มันไม่กล้าออกมาครับมันกลัวแล้วทีนี้ เออโดดแทงโดดแทง มาใหม่ดิมาใหม่ดิ <laughs> มันปล่อยไก่แล้วจริงๆอย่างเงี้ย แล้วก็รอมันครับ มันก็โอ้เอ้ยตายอันนี้ผมตายเองครับ มันบอกว่ากากลุมครับออกมาขี้ขาด แล้ว แล้วก็ ทำไงดีกับมันดีครับ แล้ว แทงแม่งเลยฮ่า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  เอาฆ่ามัน เย้ อุ้ย โอ๊ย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 โดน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 ลุมครับ ที่หนึ่งครับที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง เราติดตามผลงานต่อไป กากดับไป มัน อ๋อชนะแล้วครับโอ้โห เฮ้ยอะไรเอ้ยอะไรเอ้ยมองหน้ามองหน้าคองคองดูหน้ามัน โอเคครับจบกันไปเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ